พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีนะคะเชิญถุงแก่ผู้ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันนี้นะคะพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีค่ะไปประชุมและก็ติดตามสถานการณ์การแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีพร้อมมอบแนวทางในการแก้ไขนะคะให้กับหัวหน้าส่วนราชการในการเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งให้เร่งสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาเป็นการเร่งด่วน ต่อจากนั้นนะคะร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 1,330 ถุงมอบแก่ตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมเทศบาลตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบอุทกภัยและผู้ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมลงพื้นที่นะคะเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอกบินบุรีจำนวน 8 ครอบครัวด้วยกันและในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จำนวน 5 ครอบครัวตลอดจนพูดคุยให้กำลังใจราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ